สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะพูดถึงวิธีการใช้ยารักษาสิว ชนิดทาภายนอก ได้แก่ Benzac AC Isotrex และ Clinda M ค่ะ จะใช้กันแบบไหนตามไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกจะใช้ Smooth E Cleansing Water ในการทำความสะอาดเครื่องสำอางค่ะ โดยการกดผลิตภัณฑ์ลงบนสำลี แล้วเช็ดไปตามใบหน้า ใต้ตา และริมฝีปากค่ะ แต่ถ้าใครแต่งตาหนักๆ แนะนำให้ใช้เป็น Eye Remover แทนค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้ไม่สามารถล้างมัสคาร่าออกได้ สำหรับคนที่ไม่ได้แต่งหน้าก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Cleansing Water นะคะ แค่ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า และเช็ดหน้าให้แห้งก็ใช้ได้เลยค่ะ ต่อไปจะใช้ Benzac AC ที่มีตัวยาเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์ 5% สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ จะลองใช้แบบ 2.5% ก่อนก็ได้ ทายาลงไปบางๆให้ทั่วใบหน้า ถ้าเราทาหนาจะทำให้เราแสบผิวได้ ระวังอย่าทาใกล้บริเวณรอบดวงตามากเกินไป เพราะจะทำให้เกิดอาการระคายเคือง จากนั้นให้ทาทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที แล้วล้างออก แต่ถ้าใครรู้สึกแสบจนทนไม่ไหว ให้ล้างออกได้ทันทีค่ะ หลังจากล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าเสร็จ เราก็จะใช้กระดาษทิชชู่สำหรับเช็ดหน้าในการซับน้ำแทนนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ผ้าขนหนูจะทำให้เกิดการหมักหมม และเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวได้ จากนั้นจะใช้โทนเนอร์ในการเช็ดหน้า แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองล้างหน้าสะอาดแล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้โทนเนอร์ก็ได้ค่ะ จากนั้นจะใช้ยา Clinda M แบบน้ำในการแต้มสิวอักเสบ เราจะทำการแต้มเฉพาะจุดเท่านั้นนะคะ ตอนทาจะรู้สึกแสบ แต่พอผ่านไปสักพักก็จะเริ่มหายเอง ควรใช้ยานี้ร่วมกับ Benzac หรือเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์ ถ้าใช้เดี่ยวๆ จะทำให้เกิดการดื้อยาได้ หลังจากรอให้ยา Clinda M แห้ง เราก็จะใช้ Isotrex ซึ่งมีตัวยาไอโซเตรติโนอิน 0.01% มาทาบางๆบริเวณใบหน้า ยกเว้นบริเวณที่มีผิวบาง เช่นบริเวณเหนือริมฝีปาก รอบดวงตา เราจะไม่ทาเพราะว่ามันจะทำให้ผิวแสบ และเกิดอาการระคายเคืองได้ แต่สำหรับคนที่ทานยาในกลุ่มกรดวิตามิน A เช่นยาโรแอคคูเทน ก็ไม่ควรจะใช้ยา Isotrex นี้ เพราะว่าเป็นยาในกลุ่มเดียวกัน ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ว่าจะใช้ยากินหรือยาทาค่ะ จากนั้นจะใช้สกาเจลในการทาบริเวณรอยแดง รอยดำ และรอยแผลเป็นจากสิว โดยจะใช้นิ้วนวดวนจนผลิตภัณฑ์ซึมลงไปบนผิว หลังจากทา Scagel เสร็จแล้ว ก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอื่นๆตามต้องการได้เลยค่ะ วิธีการใช้นี้เป็นแค่แนวทางหนึ่งเท่านั้น แต่ละคนอาจจะมีวิธีการใช้ไม่เหมือนกัน แล้วแต่สภาพผิว สภาพสิ่งแวดล้อม และผลลัพธ์ที่ได้อาจจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้ปรึกษาแพทย์ เภสัชกร และทดสอบการแพ้ยาก่อนทุกครั้งนะคะ ในวิดีโอนี้จะเน้นวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ จึงไม่ได้บอกรายละเอียดของยามากนัก แต่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดของผลิตภัณฑ์ เอมจะแปะลิงก์ให้นะคะ ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ